วินาทีประวัติศาสตร์เอนโทเนียประกาศอำลาตำแหน่งช็อตนี้ทำขนลุก ถึงเวลาต้องอำลาตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สนครราชสีมาแล้วสำหรับเอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส 2023 และวินาทีที่เอนถอดมงกุฎนั้นก็ทำหลายคนถึงขั้นขนลุกไปตามๆกัน นอกจากนี้เอนโทเนียยังกล่าวอำลาตำแหน่งอย่างสุดซึ้งด้วยว่า สิ่งที่เอนไม่คิดลืมและอยากบอกทุกคนคือขอบคุณมากค่ะขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่สนับสนุนเอนเพจนางงาม ที่ตามเอนทุกวันสนับสนุนเอนขอบคุณแฟนนางงามทุกคนทั้งที่ไทยและต่างประเทศ ขอบคุณม่ามีคุณพ่อขอบคุณย่าโมใน 35 ปีที่ผ่านมาเอนได้ไปถึงรองอันดับ1 Miss Universe 2023 เอนจะไปถึงจุดนั้นไม่ได้ถ้าไม่มีแรง สนับสนุนจากทุกคนและเอนจะทำทุกอย่างที่เอนทำได้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโคราชต่อไปเอนขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในความสามารถถ้าวันไหนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองขอให้มองเอนเป็นตัวอย่างและเชื่อว่าเอนมั่นใจในตัวคุณเสมอ